ครับ มื้อนี้อยู่กับทางช่อง PPK ดั้มแม็คโครครับ จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง มื้อนี้พามาแล่นดินมื้อนี้ หลังจากที่ไปแล่นงานทอยงานขนขยะเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาแล่นดินครับ ทางก็ลำบากแน่พี่น้อง ทาง บางช่วงฝนตกแล้วบัดนี้น้ำมันท่วมมันขังไอ้ไฮ่นาครับ น้ำท่วมน้ำขังไฮ่นาแล้วบัดนี้ก็เฮ็ดให้ดินน่วมครับบัดนี้ ดินน่วมแล้วก็แล่นยากแล่นลำบากแล้วครับ <laughs> ว่ามื้อเช้านี่ผมมาแล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้อง แล่นอยู่ผู้เดียว แล่นคันเดียว บ่จมเด้ ตอนนี้เพิ่นมาแล่นนำนี่ ให้ว่าทางนี่เละกว่าเก่าว่าจมเลยบัดนี้ จั่งใดน้อ แมคโครสิตักให้บ่น้อบัดนี้เนาะ อากาศมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนครับมื้อนี้ บ่มีขี้เมฆขี้ฝ้าบังเลยครับ เบิ่งแหน่ แบนมิลี แบนไม่ลายเกลี้ยงมุยลุย <laughs> ขี้เมฆขี้ฝ้าบ่มีบังเลยมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดครับ เพิ่นสิคุยกันจั่งใด รถคันนี้ก็เพิ่งได้สิมาเมื่อกี้นี่ เห็นผมแล่นอยู่คนเดียว พองอกพองอกก็กำลังแล่นมา แล่นมาสงสัยไปบ่รอดดอกผมว่านี่ คันนี้ก็ย้านอยู่ คันนี้ก็ย้านไปบ่รอดอยู่นี่ นั่งถ่ายอยู่เทิงรถให้พี่น้องเบิ่งครับ ลงไปบ่ได้ บักอย่างฮ้อนเลย นั่งอยู่ในรถนี่ไคแน่ว่าแอร์เย็นอยู่ครับเนี่ย เอาเบิ่งเพิ่นสิจั่งใดบัดนี้ เพิ่นสิเอารถขึ้นเลยบ่หรือจั่งใดนี่ หรือเพิ่นสิแล่นต่อ เพิ่นสิแล่นต่อ กำลังถอยไปเอาดิน เอาลองเบิ่ง หรือจั่งใด มื้อวานนี่ก็แล่นบ่ได้ครับ มื้อวานที่จริงฝนมันก็หยุดตกได้หลายมื้อแล้วล่ะ ประมาณ 3-4 มื้อแล้ว ฝนที่มันหยุดตกครับ น้ำมันบัดโฮงไฮ่นาซะแล้วบาดนี้ น้ำโฮงไฮ่นาแล้วมันแล่นเอาบ่ได้ครับ แดดร้อนๆก็พากันมายามบ่อเบิ่งครับ ยามบ่อกันแต่มื้อวานนี่แหละ จ่มมาแต่มื้อวานนี่ มื้อนี้ก็มาทดสอบเบิ่งครับ ช่วงเช้านี่ผมแล่นก็บ่มีปัญหาดอก แล่นได้อยู่ นะครับ วันนี้ก็สิได้แล่นอีกรอบหนึ่งครับนี่ กำลังตักดินใส่รถ อากาศร้อนบักสุดยอดเลยอยู่ข้างนอกครับ ไคแน่ว่ามันมีแอร์รถ แอร์มันบัดเย็นไคแน่อยู่ คันว่ามีแอร์นี่เต็มที่เลยครับ นี่ๆๆๆ พี่น้อง จั่งคันนี้ คันนี้บ่มีแอร์นี่ <laughs> สิได้ถามเพิ่นอยู่นี่ เป็นจั่งใดคือยังอยู่ได้นี่ นี่ครับ คันนี้บ่มีแอร์นี่ครับนี่ นี่ครับ หน้าต่างโล่งๆเลย เฮ็ดจั่งใดยังอยู่ได้นี่ จั่งสิได้ถามเพิ่นอยู่ดอก อากาศมันร้อนแฮง รถคันจอดอยู่ข้างหน้าผมนี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง รถบักอย่างใหญ่เด้นี่ครับ ยางเก่าพร้อมพุ้นน่ะ บ่แม่นยางแปดครับ ยางเก่าครับ โตใหญ่โตสูงครับเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าใส่ดิน 10 ตัก 11 ตักนี่ ของเพิ่นนี่เต็มหม้อกอกแล้ว ทางนี้เฮ็ดออเจาะน้อยๆนึงครับเนี่ย กระบะมันใหญ่มันสูงครับ บัดนี้เอาเบิ่ง บ่น่ามีปัญหาดอกมั้ง แล่นมาได้สบายอยู่ดอก ดินแข็งๆ โอเคครับ มาแล้ว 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 สวดสรุ ขันเคาะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว บัดนี้เบิ่งโตใหญ่บัดนี้ครับ เบิ่งโตใหญ่ไปบัดนี้ เดี๋ยวผมสิขยับรถไปจักหน่อยหนึ่ง ขยับรถไปหาจักหน่อยหนึ่ง โอเคครับ จอดซื่อนี่ละ ระยะใกล้ๆ ละ มันเข้าไปพุ้นบ่ได้ครับ เข้าไปซื่อพุ้นบ่ได้ ดินมันบ่ทันได้แห้ง บ่ทันได้กล้ามดีครับ เข้าไปก็มีสิทธิ์ออกมาบ่ได้ครับ เข้าไปข้างใน แต่ว่าเฮ็ดทางครับ ขุดตรงนี้หม่องหนึ่ง ขุดตรงหั้นหม่องหนึ่งครับ <laughs> บ่แม่นวางหลุมไว้ตันทางอีกของนะครับ ขุดไว้บ่อนหั้น แล้วก็บ่อนนี้ เพิ่นขุดไว้ล่อน้ำออกว่าซั่น เพราะมันเป็นหนังหมูครับ ช่วงที่ขุดอยู่นี่ครับ หม่องขุดอยู่นี่มันเป็นหนังหมู รถแล่นมาก็ยุบยับยุบยับอยู่ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในรถครับ ออกแดดบ่ได้ เปื่อยละลายรถ ฮ้อนแฮง บ่น่ามีปัญหาดอก ดินแข็งอยู่ ก็ค่อยไล่ไปไล่ไปครับ ถอยไปเอา ถอยไปเอาครับ ซ้ำรออีกจัก 2 มื้อ 3 มื้อ ดินแห้งพอดี หม่องใดเอาได้เอาไปก่อน คันนี้มันดำดินมาแล้วครับ ดำดินแล้วต่อดากจึกเลย นั่นครับ มันพากันไปดำมาใกล้ๆ กัน โอเคครับ บ่มีปัญหาครับ บ่มีปัญหา โอ้ แล่นแฮงแล้ววะ โอ้ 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 ไหวบ่ โอ้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ แล่นได้พอ 10 เที่ยวบ่เนาะ มันสิบ่จมบ่เนาะนะ มันสิเข้าได้ฮอด 10 เที่ยวบ่ มันสิจมนี่นะ พวกครับ ฟังเสียงเพิ่นไป บัดนี้ก็สิแม่นคิวผมเข้าไปตั๊วบาดเนี่ย บาดนี้ก็สิแม่นคิวผมเข้าไปแล้วครับท่าน จื้อ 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 วางปั๊บ โอเค เพิ่นวางแล้วนะครับ แล้วเพิ่นขุดหลุมไว้ครับ ขุดหลุมรอน้ำออก ขุดหลุมเอาน้ำออกครับ เอา โอเคครับ เอาส่ำนี้ก่อน สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ